สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาดูวิธีการลงอิฐนะครับ เป็นอิฐมอญนะครับที่อยู่ด้านหลังผมนะครับ ทุกวันนี้เป็นนวัตกรรมใหม่นะครับ โดยใช้รถเนี้ยบในการลงนะครับ แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับ อิฐ หนึ่งหมื่นสองพัน ก้อนเนี่ยจะใช้คนลงนะครับ คนลงก็ประมาณสี่คนนะครับ บนสองล่างสองนะครับ แล้วก็เรียงให้เป็นระเบียบให้กับลูกค้าที่ด้านล่างด้วยนะครับ แต่ทุกวันนี้นะครับ นวัตกรรมใหม่ครับ มีรถเครนรถเนี้ยบ ในการยกโอ้สะดวกสบายขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับ เดี๋ยวผมพามาติดตามรับชมในการยกของลงของนะครับ มีความปลอดภัยยังไงอิฐเราล้มเราแตกไหม เราเช็คได้ครับ มารับชมคลิปนี้เลยครับ ตอนนี้น้องก็ลงได้ สามเลทแล้วนะครับ ทั้งหมดหกเลทนะครับ ก็มันติดสายไฟเนาะมันก็ใช้เวลาหน่อย เดี๋ยวมันเขาลงอิฐก็เนาะจังเอาทอไปต่อ สะดวกสบายนะครับ เนียบรุ่นนี้น่าจะเหมือนกันกับ รถ ที่อยู่บ้านเนาะรถของผมประมาณสามตันครับ สนใจติดต่ออิฐน้องชายได้ครับ เสียบุญทวีนะครับ Facebook ก็บุญทวีภาษาอังกฤษนะครับนี่ อิฐแดงครับมีคุณภาพนะครับ อิฐเราก็มีการทดสอบนะครับพี่น้องครับ ป๋าก็ผมโทรให้ป๋ามารับอิฐนะครับพอดีผมไปซื้อท่อ พี วี ซี อยู่ก็เลยโทรหาป๋ามารับอิฐกับน้อง อิฐเป็นการทดสอบนะครับในห้องแลบนะครับ ทดสอบในการรับกำลังของอิฐนะครับเป็นการรับกำลังอัดนะครับของก้อนอิฐด้วยนะครับ แต่ว่าน้ำหนักนะครับน้ำหนักของอิฐ ที่จะมาใช้ในการคำนวณโครงสร้างนะครับถ้าเป็นอิฐมอญก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับ ส่วนอิฐบล็อกก็จะหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลกรัมต่อตารางเมตรส่วนอิฐมวลเบาจะเก้าสิบกิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับ สมัยก่อนก็จะเห็นเฉพาะคนลงเนาะสมัยนี้ก็ พัฒนานะครับใช้เนียบกันหมดแล้วนะครับ พนักงานเราก็พร้อมนะครับก่ออิฐ นะครับ ส่วนงานโครงหลังคานะครับก็ต้องรอ ช่างโครงหลังคาอยู่ครับ ท่านก็ติดอีกหนึ่งหลังอยู่เนาะ สบาย นี่ นี่แพ็คมาอย่างดีเลยนะครับใส่ พลาสติก ด้วยนะครับ ใส่พลาสติกแบบนี้นะครับมันดีอย่างหนึ่งคือเวลาเราขนย้ายคือพวกเศษแกลบนะครับแกลบที่โดนเผามานะครับเนี่ย พวกแกลบขาวๆนี่นะครับมันจะไม่ปลิวจากรถเราไป ใส่รถด้านหลังที่วิ่งตามท้ายเรานะครับอันนี้ก็ ส่วนดีอย่างหนึ่งนะครับส่วนที่สองก็คือคลุมไว้ไม่ให้อิฐนั้นเราล้มนะครับ ถ้าเราเดินทางไกลนะครับหรือว่าไปส่งประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย กิโลเนาะ ก็ จะดีนะครับหนึ่งอิฐเราไม่ล้มสอง วัสดุเศษผงฝุ่นต่างๆก็จะไม่ได้ไป รบกวนกับ รถที่อยู่ด้านหลังเราเนาะ เลทที่ห้านะครับมีหกเลทนะครับ ชุดนี้จะมา หนึ่งหมื่นสองพัน ก้อนนะครับ นี่เลทสุดท้ายครับเลทที่หกนะครับ อย่างที่บอกไปครับ อิฐมอญนะครับอิฐมอญของเรานะครับ นี่ นี่นะครับอิฐมอญก้อนหนึ่งนะครับรับน้ำหนักหรือว่ารับแรงกดได้นะครับที่ทดสอบอยู่ในห้องแลบนะครับ รับน้ำหนักได้ที่กำลัง สามสิบ กิโลกรัมต่อตารางเซนนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับสามสิบกิโลกรัมต่อตารางเซนนะครับ มีความแข็งแรงมากนะครับ ถ้าประสานกัน ก่ออิฐเป็นตัวประสานก็จะรับน้ำหนักในการกดหรือว่าแรงยึดเหนี่ยวได้ดีนะครับ ในการทดสอบในห้องแลบนะครับ สามสิบกิโลกรัมต่อตารางเซนครับ ก็สุดยอดครับ แน่นหนาเลยนะครับสำหรับอิฐแดงนะครับ ตอนนี้ เสี่ยบุญทวีก็ลงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใช้เนียบนะครับเนียบสามตันครับเหลือเฟือครับ สบายๆนะครับ นี่เป็นกรรมวิธีในการส่ง ของที่รวดเร็วนะครับไม่ต้องเสียเวลาเหมือนสมัยก่อนนะครับ ใช้เนียบนะครับถ้าเป็นสมัยก่อน เสี่ยทวีต้อง เอาคนไปด้วยประมาณสี่ สี่คนนะครับบนสองล่างสองในการขนนะครับแล้วก็มาเรียงจัดเรียงให้กับลูกค้าแบบนี้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกด subscribe ให้ทีมงานเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ต่อๆไปนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปมาดู วิธีการลงนะครับ หรือว่าขนส่งนะครับ transport ที่ แบบ ใหม่ๆนะครับเดี๋ยวนี้ก็หันมาใช้เนียบในการ ขนส่งกันแทบจะเยอะแล้วนะครับ สมัยก่อนใช้คนลงเนาะอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ก็ขอฝากคลิปดีๆจากทีมงานเราด้วยนะครับ จากผมด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นการลงอิฐแดงนะครับ นี่ด้านหลังผมนะครับ เป็นลงการเป็นการลงอิฐแดงนะครับ ซึ่งอิฐแดงนั้นมีความแข็งแรงอยู่ที่ สามสิบ กิโลกรัมต่อตารางเซนนะครับ ซึ่งมีความแข็งแรงมากนะครับ อย่าประมาทโดยเด็ดขาดนะครับ ว่าอิฐแดงนั้น ไม่แข็งแรง อิฐแดงในความคิดในความ ในความคิดของผมแล้วก็ตามที่ทดสอบมาแล้วก็ได้ร่ำได้เรียนมา อิฐแดงนะครับ ทนนะครับ ทน แต่อิฐสามประเภทคุณสมบัติแตกต่างกัน ทั้งอิฐแดง อิฐบล็อก อิฐมวลเบา จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันออกไปนะครับ อิฐแดง ยึดเกาะได้ดี ความแข็งแรงสูงนะครับ แต่ไม่ทนความร้อนนะครับ แต่อิฐมวลเบา เบา สบาย เพราะทำจากผงยิปซัมนะครับ แล้วก็ซับเสียงได้ดี แล้วก็ทำให้มันเย็นได้นะครับ อันนี้คือข้อดีนะครับ ส่วนอิฐบล็อกก็จะเป็นอิฐที่โปร่งนะครับ อิฐที่โปร่งก็สามารถใช้ได้ในอาคารที่ไม่รับกำลังมาก หรือว่าหรือว่าบ้านชั้นเดียวประมาณนี้นะครับ ก็ขอฝากคลิปนี้ไปด้วยนะครับ คลิปการลงอิฐนะครับ เดี๋ยวไปรับบิลจากน้องก่อนนะครับ ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ